วิธีทำแขนเสื้อตัวหลวมนะคะ เริ่มแรกให้วัดจากมุมกระดาษลงมาห้าเซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นเป็นแนวยาวเลยค่ะ ต่อไปให้วัดจากมุมกระดาษด้านขวามือเข้ามาห้าเซนและขีดเส้นตั้งฉากได้เลยค่ะ จากนั้นให้วัดจากมุมกระดาษด้านบนลงมา แปดถึงสิบ เซนค่ะ แนทวัดที่ แปด เซนนะคะ แล้วขีดเส้นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะวัดจากจุดด้านบนยาวลงมาเป็นความยาวแขนที่เราต้องการค่ะ อย่างของแนทนะคะ ต้องการความยาวที่ ยี่สิบสาม เซนค่ะ แนทก็จะวัดยาวลงมาที่ ยี่สิบสาม เซนเลยค่ะ เมื่อได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ขีดเส้นได้เลยค่ะ ไปให้เราวัดรอบวงแขนเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังของเสื้อตัวหลวมที่เราสร้างแบบไว้นะคะ ในส่วนนี้แนทก็จะวัดรอบวงแขนของเสื้อชิ้นหน้าก่อนนะคะ และตามด้วยเสื้อชิ้นหลังค่ะ จากนั้นแนทจะนำมาบวกรวมกันนะคะ ความยาวรอบวงแขนของแนทได้ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดสาม นะคะ จากนั้นนะคะ แนทก็จะนำมาหารสองค่ะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะวัดจากด้านบนลงมาค่ะ โดยใช้ความยาวจากเมื่อตะกี้ที่เราหามาได้นะคะ จากนั้นขีดเส้นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้วัดความยาวจากจุดนี้ถึงจุดนี้ค่ะ ของแนทวัดได้ ยี่สิบจุดหก นะคะ จากนั้นเราก็จะวัดความยาวจากจุดนี้ถึงจุดนี้ให้ความยาวได้ ยี่สิบจุดหก เท่ากันค่ะ จากนั้นให้จุดไว้ค่ะ จากนั้นให้ขีดเส้นตั้งฉากจากจุดนี้ถึงจุดนี้เลยค่ะ ต่อไปให้วัดจากจุดนี้เข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ และจุดไว้ค่ะ จากนั้นขีดเส้นจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้แบ่งเส้นตรงนี้ออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ความยาวของเส้นแนทเมื่อกี้นะคะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า นะคะ แนทก็จะหารสี่ ก็จะได้ ห้าจุดห้า ค่ะ ก็เริ่มแบ่งได้เลยค่ะ จากจุดที่แบ่งจุดแรกนะคะ เราจะวัดขึ้นไป หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ จากนั้นให้จุดไว้ค่ะ ต่อไปจากจุดนี้นะคะ ให้เราวัดลงมาข้างล่าง ศูนย์จุดห้า เซนค่ะ จากนั้นให้จุดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ไม้โค้งนกแก้วค่ะ โค้งวงแขนของเราออกมาค่ะ ค่อยๆปรับเส้นไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะ ให้เขียนเครื่องหมายไว้เลยค่ะ ต่อไปให้พับครึ่งตรงบริเวณสันทบเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้กรรไกรตัดตามแพทเทิร์นแขนเสื้อตัวหลวมที่เราวาดไว้ได้เลยค่ะ แพทเทิร์นแขนเสื้อตัวหลวมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์เพื่อสร้างแบบแขนเสื้อต่างๆได้เลยค่ะ